สวัสดีค่ะทุกคน อ้อเลยนะคะทุกคนอีกอย่างหนึ่ง มาทำความรู้จักกันค่ะทุกคน หนึ่งเลยนะคะ ชื่อจ๋าค่ะ เพิ่งเรียนจบนะคะ สายครูนาฏศิลป์นะคะ ส่วนน้องสาวนะคะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นปีหนึ่งนะคะ ซึ่ง drop ปีหนึ่งนะคะ จะเข้าไปในปีการศึกษาหน้านี้เองนะคะ ช่องนี้สร้างเพื่ออะไร หนึ่งเลยนะคะ เพื่อความบันเทิง สอง ความไร้สาระ สาม อยากมี memory เก็บไว้ทุกคน คือเรามีความรู้สึกว่าแบบ เออ เราชอบท่องเที่ยว เราชอบเดินทาง แต่ว่าบางครั้งเนี่ย เราก็ไม่ได้หยิบโทรศัพท์ไปถ่าย บางคลิป บางสถานที่ที่เราไปอ่ะ เออ เราหยิบโทรศัพท์มาถ่ายแล้วเราก็ร้อยเรียงเป็น story เรื่องราวในวิดีโอนึง ซึ่งความยาวมันไม่เยอะ เราอยากได้แค่แบบประมาณสิบนาที เพราะว่าถ้ายาวกว่านี้เราว่ามันดูน่าเบื่อเกินไป เราก็เลยเอาแค่นั้น แล้วจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของการทำ YouTube คืออะไร ไม่มีอะไรเลยค่ะ อยู่ๆก็อยากจะเปิดช่องก็เปิด แม่บอกว่าลองทำคลิปแรกทำขนมค่ะ ก็เลยทำขนมแบบสไตล์บ้านๆเลยนะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ มันก็สนุกดี ทีเนี้ยพอทำไปทำมาเรารู้สึกเครียดกดดันไง มันหลายเรื่องหลายราวใช่ไหม เราก็เลยหยุด จนมาปีเนี้ย พอเราเรียนจบเราว่าง ไม่รู้จะทำอะไร ว่างนะคะ ว่างมากค่ะ หางานได้ ก็คือ พอมันว่างแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เออ เราก็นั่งอ่านหนังสือ เราก็นั่งติว เราอยากแบบแชร์ทริคประสบการณ์การเรียน เราอยากแชร์นู่นแชร์นี่แชร์นั่นนะคะ ก็เลย กลับมา rerun YouTube อีกครั้ง ก็ยังไง ก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตาม YouTube ช่องเราด้วยนะ ก็คือแบบเป็นมือใหม่จริงๆ ช่องจ๋าแจม โจโจนีสใช่ไหม มันออกเสียงอย่างนี้ปะ คือไม่มั่นใจเลยแต่การตอนแรกมันชื่อ
จ๋าแจม Channel เว้ยแล้วทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่า Channel มันจะเป็นช่องทางการไปปะวะเราก็เลยแบบเออเป็นโจ้นิสเป็นเกี่ยวกับการเดินทางโจ้โจ้นิสไม่ไม่ไม่แน่ใจมันออกเสียงยังไงนะทุกคนแต่ว่าแบบเออมันไปเกี่ยว
กับช่องของการเดินทาง เพราะว่าเราเป็นคนชอบท่องเที่ยว เราก็อยากจะพาทุกคนที่ได้ดูคลิปเนี่ยไปเที่ยวกับเราเว้ย นั่นแหละค่ะทุกคน ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะจ๊ะ Facebook ไอ จี Instagram มีหมดจ้ะทุกคน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า
พอเรียนจบแล้วอะเปิด YouTube แล้วใช่ปะมันยังมีอีกอย่างนึงที่ทำอยู่ตอนนี้แล้วก็ทำมาเกือบจะปีนึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอ้อ อ้ออ้อเลยนะคะทุกคนอีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากช่อง YouTube แล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะก็คือจะมีจะเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของแบรนด์อนาคอรีติ้งแบรนด์นี้นะคะทุกคนซึ่งแบรนด์นี้จะทานเองใช้เองเห็นผลเองแล้วก็อยากเป็นตัวแทนเองแต่ว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นตัวแทนอยากรู้หรือเปล่าถ้าอยากรู้ต้องรอติดตามอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะทุกคนจริงๆอยากให้ติดตามนะถึงมันจะแบบว่าแบบอยากให้ติดตามไม่รู้อุบไปแล้วไปติดตามกันนะคะทุกคนบอกเลยว่า ดีมาก